อ่ะก็กราบสวัสดีนะครับ ชาว One Punch Man ทุกคนนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็แฟนพันธุ์แท้ตัว Golden Ball นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ผมจะมาอัพพลังให้ตัว Golden Ball นะครับ ก็ตอนนี้อยู่ที่ หก ดาวนะครับ ก็ status อยู่ที่ประมาณนี้ครับ ก็เดี๋ยวเราไปอัพตัวดาวกันเลยแล้วกันนะครับ ก็อยู่ในช่องปลดขีดจำกัดนะครับ ก็เดี๋ยวผมต้องแลกเศษก่อนนะครับ ใช้ สี่สิบ เศษนะครับ อตอนนี้มีไม่พอครับ เดี๋ยวก็ต้องไปเปิดกระเป๋าดูครับ อ่าครับ แล้วก็เป็นตัวกล่องเลือกนะครับ ก็ตอนนี้ขาดอยู่ประมาณ ยี่สิบแปด อันนะครับ ก็แลกมาเลยครับ แล้วก็เลือกฝั่งฮีโร่นะครับ โอเคครับ เข้าไปเลยครับ แล้วก็กดเข้าไปที่หน้าปลดขีดนะครับ แล้วกดที่เศษนะครับ แล้วก็กดแลกนะครับ โอเค เรียบร้อยครับ ก็เดี๋ยวเราอัพกันเลยนะครับ ก็เดี๋ยวให้ดู status ควบคู่ไปด้วยนะครับอัพเลยครับ แล้วก็เจ็ดดาวนะครับ ก็จะอัตราลด damage เพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เรียบร้อยครับ พลังเพิ่มขึ้นมา สองหมื่นเจ็ดพัน นะครับ เพิ่มขึ้นมาอีก สองหมื่นเจ็ดพัน นะครับ ตอนนี้พลังเป็น แปดแสนสามหมื่น แล้วนะครับ ก็ตอนนี้ดาวเต็มแล้วนะครับ เจ็ดดาวนะครับ ก็โอเคครับ เดี๋ยวเราไปหน้า หน้าการ์ดกันนะครับ ก็เดี๋ยวขออัพเป็นเลเวล เก้าสิบ ก่อนนะครับ อัพเป็นเลยครับ อัพเลย อัพเลยครับ โอเคก็เพิ่มพลังขึ้นมานิดหน่อยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปตัวไอเทมเฉพาะนะครับ จะอัพเป็น สี่ ดาวนะครับ ก็ status อยู่ที่ประมาณนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราอัพกันเลยครับ อ๋อ เดี๋ยวก่อนอื่นขออัพเป็น ให้เลเวลเก้าสิบก่อนครับ อ่า เรียบร้อยครับ แล้วก็ อ่า อัพตาเฉพาะก่อนละกันครับ อ่า เรียบร้อยครับ นี่ครับ ขึ้นมาประมาณนี้ครับ พลังโจมตีนะครับ พอต่อไปเดี๋ยวเราจะอัพ อ่า ตัวหนังสติ๊กบอลทองนะครับ ให้ขึ้นเป็น สี่ดาวนะครับ อ่า โอเคครับ เดี๋ยวเราไปอัพกันเลยครับ กดที่ตีบวกนะครับ แล้วกดไปที่หน้าอัพดาวนะครับ โอเค ก็จะเพิ่มพลังโจมตีขึ้นมาอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เรียบร้อยครับ ก็พลังเพิ่มขึ้นมาอีกหมื่น หนึ่งหมื่นสามพัน นะครับ โอเคครับ ก็ เรียบร้อยครับ ก็ status นะครับ อ่า ส่วน status นะครับ ก็พลังโจมตีเพิ่มขึ้นมาเป็น สองแสนสามหมื่นหกพัน นะครับ โอเคครับ ก็สำหรับอัพเจ็ดดาว แล้วก็อัพไอเทมเฉพาะ อ่า เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวส่วนที่เหลือนะครับ โอเคครับ ก็ หลังจากที่อัพ อ่า ปลดขีดจำกัดเป็น อ่า เจ็ดดาวนะครับ แล้วก็ อัพนะครับ อัพตัวไอเทมเฉพาะนะครับ ขึ้นเป็น สี่ดาวนะครับ ก็อัพทุกอย่างขึ้นเป็นเลเวล เก้าสิบ นะครับ ก็ได้พลังเพิ่มขึ้นมา ประมาณ ห้าหมื่น นะครับ แล้วก็ เดี๋ยวผมจะไปอย่างสุดท้ายนะครับ จะเป็นตัวทักษะนะครับ ผมก็ได้ผสานนะครับ ผสานตัวแผ่นทั้งหมดที่ผมมีนะครับ ก็อันนี้เดี๋ยวก็จะเปลี่ยนใหม่หมดนะครับ ครับ ช่องพื้นฐานนะครับ เดี๋ยวผมก็จะถอดของเก่าออกนะครับ แล้วก็จะใส่ตัว อ่า เป็นเวลสี่นะครับ เป็นแผ่นคมดาบเลเวลสี่นะครับ ก็ใส่เข้าไปเลยครับ ตอนนี้พลังก็ขึ้นมาเป็น แปดแสนเจ็ดหมื่น นะครับ ก็ status ก็เพิ่มขึ้นมาอีกนะครับ แล้วก็ ช่องที่สองนะครับ ผมก็จะถอดของเก่าออกเลยนะครับ อันนี้ผมก็จะมาใส่ อ่าเป็นเลเวลห้าเลยครับ แผ่นทะลุนะครับ ก็ผมเลือกใส่ตัวเลเวลเยอะๆไว้ก่อนแล้วกันนะครับ อ่าตอนนี้ก็พลังเพิ่มขึ้นมานะครับ อ่าอีกช่องหนึ่งนะครับ อันนี้ผมก็จะใส่ เหมือนว่าผมมีเลเวลห้าอยู่อันหนึ่ง อ่าเนี้ยครับ ผมก็จะใส่เป็นตัวแผ่นทรหดนะครับ ก็ใส่ไปเลยครับ ก็ตอนนี้ พลังเพิ่มขึ้นมาเป็น เก้าแสน สองหมื่นสี่พัน นะครับ ก็ตอนนี้พลังโจมตีอยู่ที่ สองแสนสี่พัน นะครับ ก็พลังป้องกันขึ้นมาเกือบ ห้าหมื่นสี่พัน นะครับ ส่วนเลือดนะครับ เอช พี นะครับ ก็เพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึงก็จะล้านหนึ่งแล้วนะครับ ส่วนช่องขั้นสูงนะครับ ก็ เดี๋ยวรอปลดนะครับ สามช่องนะครับ การอัพดาวค่อนข้างใช้เยอะถึงเยอะมากนะครับสำหรับปลดช่องพวกนี้นะครับ ก็ผมก็มีแผ่นเตรียมไว้แล้วครับ ถ้าใส่สามช่องก็น่าจะพลังก็น่าจะหนึ่งล้าน หนึ่งล้านอัพนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับตัว Golden Ball ที่เพิ่มมาเป็น เจ็ดดาวนะครับ อัพทุกอย่างครับ อ่าส่วนตัวปลุกตื่นนะครับ ก็ใกล้แล้วครับ สักพักครับก็จะขึ้นเป็นสามดาวม่วงนะครับ ก็พลังก็น่าจะเพิ่มขึ้นไปอีกเยอะครับ นี่ครับ ถ้าขึ้นสามดาวม่วงก็จะเพิ่มระดับ Critical เพิ่มขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าเป็นสีดาวม่วงก็จะอัตราทำลายเพิ่ม เพิ่มขึ้นอีก สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับตัว Golden Ball นะครับ อ่าแล้วส่วนสำหรับคลิปหน้านะครับ คลิปหน้าผมจะพามาลงนะครับ ก็จะพามาลงตัวทาสู้ราชานะครับ ก็จะเป็นตัวราชาน่านฟ้านะครับ ก็สำหรับตอนนี้เลเวลเก้าสิบนะครับ ก็ปลดถึงชั้นสิบห้านะครับ ก็เลเวลแปดสิบเจ็ดได้อยู่ที่ชั้นสิบสามนะครับ พอเลเวลเก้าสิบปลดที่ชั้นที่สิบสี่กับสิบห้านะครับ ก็ตอนนี้ชั้นที่สิบสี่ก็พอไหวนะครับ แต่ชั้นสิบห้านี่ครับยิง ยิงไม่เข้าเลยนะขนาดตัว Golden Ball นะครับ ที่ว่ายิงแรงๆนะครับ ยังยิงแค่หลักแสนนะครับ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ถ้า ใครชอบหรือถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้กันด้วยนะครับ แล้วก็คลิปหน้านะครับ มาไวแน่นอนครับ แล้วพบกันใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ